สองตอนครับ
Make a word with an that matches the picture. Then add the silent E.
อืมอัพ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 อ๋ออืมคิดแต่ทำหรือยัง
นี่สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ย
ครับ
ฉันเปิดร้านหมูกระทะ ไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ย พอถึงสิ้นเดือนเนี่ย จะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอโทษครับเจ๊เดี๋ยวผมจะทำเป็นภาพเลยครับผม
ขอขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำครับ
อ๋อฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะหึถ้าแกทำผิดอีกเนี่ย ฉันไล่แกออกแน่ เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเลยครับ
ทำเลย
ครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้าเฮ้ย
ครับ
อันนี้เป็นเพื่อนกัน โอ้โห พี่พี่แพน
เฮ้ย ไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ แกฉันแตกหมดแล้ว จะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ
ไปถามหาไป
ฮึวันก่อนเนี่ยนะ แกทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินไปพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็ง ฮะ วันนู้นเนี่ย แกก็ทำน้ำซุปร้อนๆของใส่ลูกค้า ฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้า แล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
อืมฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ย นี่ แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลย ฉันไล่แกออก นี่ แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ย
โสดเป็น
ฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้ เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไป ฉันไล่แกออกแล้ว ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
ครับครับครับ นึกว่าของมอม นึกว่าชมทุ่งเออแต่สปุกนิกอืม
น้อย
น้อง
Can.
น้อง
นี่
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย
คูณ
พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
น้องช่วยหน่อยด้วยน้อยอยากกลับบ้าน
ตกใจนึกว่าเป็นของ
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ พวกฉันไม่ได้ทำแต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่องอันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน แต่ทำงานไม่ มันก็ต้องโดนแบบนี้เลยเว้ย
เออตัว
An. Can. Then add the silent E. Cane.
ไม่ใช่ภูมิแพ้
Plan.
นึกว่า
O.
ตกใจ
O. An. Plan. Then add the
ไข่บาโนน
plane. Man. M. M. An. Man.
สารแหน
Then add the si- main.
่
Van. V. V. An. Van. Then add the silent E.
โป้
Vein. Good job! You know cane,
เคน
main, plane, vein.
ไม่จริงใช่ไหมสัน สันตอบแยมสิว่ามันไม่จริงใช่ไหม
ใจเย็นๆก่อนนะตัวเอง ฟังเขาก่อนนะ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แยมเห็นความจริงทั้งหมดแล้ว
เขาอธิบายได้นะตัวเอง
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องพูด ไอ้เรื่องที่แกมีกิ๊กอะฉันพอจะรับได้ แต่นี่แม่ฉัน คนแก่ก็ยังทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แยม ผมขอโทษ
ฉันว่าฉันกับแกอะไปกันไม่ได้หรอก เรื่องแบบเนี้ยฉันรับไม่ได้จริงๆ เราเลิกกัน
ไม่นะแยม เขาไม่เลิกอ่ะ เขาขอโทษ แม่ครับ ผมขอโทษแม่ ผมขอโทษจริงๆนะครับ
กรุณาเชิญออกจากบ้านของฉันไป
ครับ
แล้วไม่ต้องห่วงหรอกนะของของแก รับรองว่าได้ครบทุกชิ้น ออกไป ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ